ONE ลุมพินี โอท็อปอขวัญเมืองท้าทายอาวุธแกร่งโซเนอร์เซนศึก ONE ลุมพินี สี่สิบห้า ระเบิดความมันเป็นประจำทุกสัปดาห์กับการแข่งขันศิลปะการต่อสู้เรตติ้งเบอร์หนึ่งของประเทศในศึก ONE ลุมพินี สี่สิบห้า พร้อมถ่ายทอดสดสู่สายตาแฟนกีฬาการต่อสู้กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกโดยจัดคู่แข่งขันให้ชมจุใจ สิบสอง คู่เตรียมสร้างความสนุกเต็มขั้นบนเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ คู่เอกโอท็อปอขวัญเมืองไอ้หนูจำห้าวัย สิบเจ็ด ปีจากอุบลราชธานีดีกรีแชมป์ประเทศไทยรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์กลับมาแก้ตัววัดฝีมือรุ่นพี่โซเนอร์เซนมวยซ้ายหมัดดุวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากตุรกีที่เปิดตัวด้วยการน็อกก้องไกลเอนนี่มวยไทยแถมคว้าโบนัสมาได้โดยพร้อมบู๊กันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ขณะที่คู่รองโล่เงินแป๊ะสายสี่มวยซ้ายบุดุดันวัย ยี่สิบสี่ ปีจากอุบลราชธานีเจ้าของแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ สิบเจ็ด เปิดตัวชนะสวยแถมได้โบนัสติดมือกลับมาสานต่อความแรงปะทะ สเตฟานเออร์ไวน์นักชกใจถึงวัย ยี่สิบสาม ปีจากสกอตแลนด์ที่ฝากสถิติชนะ สอง แพ้ หนึ่ง โดยเตรียมนัดแลกอาวุธหนักกันในกติกามวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ ด้านคู่เอกกอนเตอร์อภิสิทธิ์แฟร์เทคมวยเก๋าเกมวัย สามสิบห้า ปีจากชัยภูมิอดีตขวัญใจคนดังมวยช่องเจ็ดสีที่เคยไปสอนมวยที่แคนาดาตัดสินใจกลับมาล่าฝันรายการใหญ่พร้อมดวลฝีมือรุ่นน้องจากฮังการีแพทริกซานาวัย ยี่สิบสอง ปี ที่เล็งเดินหน้าเก็บชัยชนะสองไฟต์ติดต่อกันโดยทั้งคู่นัดฟาดปากกันในกติกามวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ นอกจากนี้แฟนกีฬาการต่อสู้จะได้ติดตามผลงานของยอดทองไทยสอสมหมายนักสู้เก่าเรียกพี่เปิดหน้าทารบโอมาเอลฮาลาบีมวยพลังสดจากเลบานอนรวมถึงเจ้าอินซีพีเคแสนชัยตัวแทนคนล่าสุดค่ายมวยดังย่านพระรามสามเปิดตัวชนของแรงราชมงคลแม่ทองรีไซเคิลกำปั้นจอมซ่าวัย สิบหก ปี แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทาง watch dot onefc dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ และทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE ลุมพินี สี่สิบห้า คู่เอกโอท็อปอขวัญเมือง versus โซเนอร์เซนมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ คู่รองโล่เงินแป๊ะสายสี่ versus สเตฟานเออร์ไวน์มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ ดาบดำปตททองทวี versus ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ สิงห์มณีสุรศักดิ์มนตรี versus เพชรตาเสือสีโอปอน มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอ ศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้ว versus ชาลีสิงห์มาวิน มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอ เจ้าอินซีพีเคแสนชัย versus ราชมงคลแม่ทองรีไซเคิล มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอ อภิสิทธิ์แฟร์เทค versus แพทริกซานา มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอ ยอดทองไทยสอสมหมาย versus โอมาเอลฮาลาบี มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอ แชร์สอดคาบูทอป versus จรวดศึกสจวิชิต แปด ริ้ว มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ ลอเรนโซ ดิวารา versus เฟอร์กันคาราแบ็ก มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอ ซูเลมานซูเลมานอฟ versus นูสุลตานท็อกโทรอฟ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอ ราบินดราทาน versus อิสเมลข่าน การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ